เพราะเชื่อว่าวิชาเพศศึกษารอบด้าน คือทักษะชีวิตที่สำคัญจำเป็นต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่จังหวัดชัยภูมิ จึงได้จัดการเรียนการสอนวิชาเพศศึกษารอบด้านอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในระดับปฐมวัย
1 2 3อ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะหนูเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา
ระดับประถมศึกษาตอนต้น
นักเรียนดูสิภาพกลางวันและภาพกลางคืน ไปเที่ยวคนเดียว หรือไปยืนรอเพื่อนหรือรอคุณพ่อคุณแม่ในที่เปลี่ยว ก็เป็นพฤติกรรมหนึ่งที่นำไปสู่การล่วงละเมิดได้นะคะ
ระดับประถมศึกษาตอนปลาย
เมื่อเราโตแล้วการเปลี่ยนแปลงต่างๆของพวกเรามันก็จะ เปลี่ยนแปลงไปสังเกตได้จาก
มีหน้าอกใหญ่ขึ้นค่ะ
และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ในทั้งแบบยาคุมถุงยางฉีดยาคุมหลังข้างนอก อันไหนที่เป็นการป้องกันโรค ป้องกันท้องได้ด้วย มีอยู่ประเภทเดียวก็คือ ถุงยางอนามัย
จุดเริ่มต้นจากคุณครูอนุธิดาที่มองหาทางออกที่ยั่งยืนในการแก้ปัญหาเรื่องเพศศึกษาให้กับนักเรียน
ตอนแรกจริงๆเนี่ยเกิดจากว่าให้คำปรึกษากับเด็กๆนักเรียนเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาที่หลากหลายที่เด็กนำมาปรึกษาเรานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเพศศึกษา ซึ่งเราสามารถแก้ไปได้ในระดับหนึ่ง แต่พอแก้ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าปัญหายังเกิดซ้ำก็แสดงว่าปัญหาที่เราแก้ไปเนี่ยมันไม่ยั่งยืน ก็เลยพอดีได้เข้าร่วมกับโครงการก้าวย่างอย่างเข้าใจ พอเข้าไปแล้วเอ๊ะมันก็มีประโยชน์ดีนี่มันสามารถตอบโจทย์ได้หลายโจทย์ที่อยู่ในใจเราที่ยังค้างคาใจเราอยู่ก็เลยทำบันทึกเสนอท่านผู้อำนวยการว่า โครงการที่เราเข้าไปอบรมแลกเปลี่ยนในครั้งนี้มันน่าจะมีประโยชน์สำหรับเด็กที่จะตอบโจทย์ ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเราได้หลายๆปัญหา ท่านผู้อำนวยการก็เห็นด้วยก็เลยเอาลุยเลย
ทั้งหมดนี้นำสู่สัญญาณที่ดีในการร่วมมือร่วมใจของคุณครูทั้งโรงเรียน กับการเริ่มต้นการสอนเพศศึกษารอบด้านเป็นครั้งแรก
สำหรับระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องอื่นๆเรื่องแรกนะครับการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนนะครับการจัดทำหลักสูตรนะครับหลักสูตรแล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้เราจะต้องมีจะเอาจากชั้นไหนดีเชิญครับ
คือว่าน่าจะจัดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล แล้วก็ช่วงชั้นที่1ช่วงชั้นที่2ช่วงชั้นที่3ไปเลยค่ะ
อ๋อ เอาครบ
ทุกชั้น
ทุกชั้นในโรงเรียน
ค่ะ
ส่วนมากคนรับทราบเฉพาะว่าถ้าสอนเพศศึกษาก็จะคิดว่าสอนเรื่องเพศอย่างเดียว ความจริงไม่ใช่มันมีในเรื่องของพัฒนาการของมนุษย์ ในเรื่องของ สังคมและวัฒนธรรม ในเรื่องของทักษะชีวิต ในเรื่องของสุขภาพเรื่องเพศ ของสรีระร่างกายต่างๆ เหล่านี้ก็คิดว่าเราน่าจะ สอนเพศศึกษาให้รับทราบให้รับรู้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ก่อนการเริ่มสอนทางโรงเรียนจะมีการชี้แจงกับเครือข่าย เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา โรงพยาบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงผู้ปกครอง ตัวแทนนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในการเริ่มสอนวิชาเพศศึกษาของโรงเรียน
อันดับแรกก็คือการจะสอนในเรื่องพัฒนาการของมนุษย์ นะครับในเรื่องสรีระร่างกายของมนุษย์ว่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นเพศชายเพศหญิงนะครับในเรื่องแรกเรื่องที่2ก็คือสัมพันธภาพเพื่อนกับเพื่อนครูกับนักเรียนนักเรียนกับผู้ปกครองเราก็จะมีการสอนในเรื่องของทักษะชีวิตการเห็นคุณค่าของตนเองให้รู้จักตัวตนของตนเอง ข้อที่4ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศก็จะ ขออนุญาตให้ทางฝ่ายวิชาการโรงเรียนได้วิเคราะห์ในเรื่องของหลักสูตรนะครับว่า ช่วงชั้นที่1ทำอะไรช่วงชั้นที่2สอนเรื่องอะไรช่วงชั้นที่3สอนเรื่องอะไร
คุณครูในแต่ละช่วงชั้นเขาต้องระดมสมองมาช่วยกันว่าปัญหาเขาจะรู้นี่คะเพราะเขาอยู่ในสายชั้นเดียวกันเขาก็จะรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรก็จะเอานำปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยมาปรับให้เป็นหลักสูตรเพศศึกษาในระดับชั้นนั้นค่ะ
หลังการระดมสมองของคุณครูในทุกระดับชั้นร่วมกับฝ่ายวิชาการของโรงเรียน ท้ายสุด โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ก็ได้แนวทางที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรมในการสอนเพศศึกษาทุกระดับชั้น เริ่มตั้งแต่ในระดับปฐมวัยหรืออนุบาล
ทีแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเพศศึกษาในเด็กอนุบาลเนี่ยเป็นยังไงเนื้อหามันควรจะ เป็นขนาดไหนแต่เมื่อได้เข้าร่วมประชุมกับคุณครูทั้งโรงเรียนแล้ว แล้วก็มาคุยปรึกษากันว่าเพศศึกษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง เด็กจะต้องเป็นชู้สาวเป็นอะไรขนาดนั้นคืออนุบาลเนี่ยก็เราก็รู้แค่ว่าอวัยวะส่วนต่างๆของเราเนี่ยเป็นยังไงมีประโยชน์ยังไงเราดูแลยังไงแล้วส่วนไหนบ้างที่เราควรจะปกปิด
คุณครูเอื้อมพรจะนำเนื้อหาเพศศึกษารอบด้านไปบูรณาการกับกิจกรรมการสอนในห้องเรียน เลือกใช้เทคนิคที่หลากหลาย มาสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็ก เช่น การใช้เพลง
ครับสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะหนูเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา หูจมูกตาหูจมูกตาหูจมูกตาหู เพลงสวัสดีครับสวัสดีค่ะจุดประสงค์ก็คือให้เด็กรู้เกี่ยวกับการพูดครับในเด็กผู้ชายการพูดค่ะในเด็กผู้หญิงเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ1 2 3ค่ะ สวัสดีค่ะหนูเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา หูจมูกตาหูจมูกตาหูจมูกตาหู เล่านิทานที่สอดคล้องกับ เพศศึกษา สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พี่หมีมีนิทานจะเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่มี พี่ชายแล้วก็น้องสาวพี่โบ๊ทเป็นผู้ชายน้องเชอรี่เป็นผู้หญิงพี่โบ๊ทสงสัยเอ๊ะ ทำไมอ่ะ พี่โบ๊ทกับน้องเชอรี่รูปร่างไม่เหมือนกันเลยมีปัญหาคือว่าพี่กับน้องอาบน้ำด้วยกันแล้วเกิดมองดูว่าอวัยวะไม่เหมือนกันก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันคุณแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อ นี่แหละรูปร่างของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายจะไม่เหมือนกันครูอยากชี้ให้เด็กเห็นว่า ผู้หญิงเพศหญิงกับเพศชายมีความแตกต่างกัน ให้เด็กรู้ว่าผู้หญิงควรจะเข้าห้องน้ำยังไงผู้ชายควรจะเข้าห้องน้ำยังไง ถ้าเด็กๆมาที่โรงเรียน เด็กๆเข้าห้องน้ำยังไงคะผู้หญิงเข้ากับผู้ชายไหมคะ ไม่ผู้หญิงจะเข้ายังไงคะ
เข้ากับผู้หญิง
เข้ากับผู้หญิงแล้วต้องปิดประตูด้วยไหมคะ ปิดประตูด้วย
เดี๋ยวเขาจะเห็น
เด็กๆมาอยู่โรงเรียนเวลาเข้าห้องน้ำต้องปิดให้มิดชิดต่อจากนิทานคุณครูก็จะใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะสร้างสรรค์รูปนี้เป็นเด็ก ผู้ชายคนนี้เป็นเด็กผู้หญิง คุณครูมีรูปให้เด็กๆระบายสี ถ้าเด็กเป็นผู้หญิงเด็กๆก็ระบายรูป ผู้หญิงถ้าเด็กเป็นผู้ชายเด็กต้องระบายรูปผู้ชาย เด่นชัดว่าเด็กรู้นะว่าเนี่ยคือเพศตัวเองเพศหญิงเพศชายแล้วการตัดกระดาษก็เป็นการ พัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กด้วยก็จะเป็นการตัดประสานสายตาด้วยก็จะเชื่อมโยงกันเข้าไปในการสอนเพศศึกษา
เรื่องเพศศึกษาเนี่ยเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กพร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ยก็คือพร้อมที่จะให้ความรับรู้เรื่องเพศศึกษาได้เลย ซึ่งคุณครูเอื้อมพรที่ทำอยู่นี่ก็ทำได้อย่างดีเลยนะสิ่งที่พึงระวังในการสอนเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องทำอย่างไรก็ตามต้องให้ความเข้าใจตั้งแต่เล็กๆว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมี ศักยภาพทำอะไรได้เหมือนกันมีคุณค่าเท่ากันต้องไม่ไปทำให้รู้สึกว่าอันนี้ผู้หญิงทำไม่ได้ต้องเป็นผู้ชายถึงทำได้อันนี้คือควรจะหลีกเลี่ยงในเรื่องเหล่านี้นะคะ
จากปฐมวัยเมื่อก้าวขึ้นมาในระดับประถมต้น เด็กๆจะค่อยๆเรียนรู้เนื้อหาพัฒนาการไปตามวัย จนถึงระดับป.3 คุณครูจะเริ่มออกแบบการสอนให้เด็กๆรู้เท่าทัน เพื่อป้องกันปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศในเด็ก
พอขึ้นมาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกตรงที่ว่าให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการ หรือพฤติกรรมนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับเด็กในสังคมทุกวันนี้จะต้องระมัดระวังตัว
เทคนิคที่คุณครูสุมาลีเลือกนำมาใช้ในวันนี้คือ การใช้รูปภาพมากระตุ้นความสนใจของเด็ก
อันที่หนึ่ง การแต่งกายที่ล่อแหลมนะคะเป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ อันที่สองนักเรียนดูซิภาพกลางวันและภาพกลางคืน เช่นไปเที่ยวในเวลากลางคืนนะคะไปเที่ยวคนเดียวก็เป็นพฤติกรรมหนึ่งซึ่งเป็น พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดได้นะคะ ส่วนมากจะให้เด็กได้ศึกษา เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ วิธีการป้องกันตนเอง ไม่ให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คุณครูจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่ม ฝึกวิเคราะห์สถานการณ์ง่ายๆในใบงานที่คุณครูนำมาแจกให้
ให้นักเรียนอ่าน แล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ ร่วมกันว่า สถานการณ์ใด ที่ อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กๆจะร่วมกันอ่าน ฝึกแสดงความคิดเห็นเพื่อหาคำตอบ ก่อนจะออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน
นี้คุณครูจะให้แต่ละกลุ่มนะคะออกมา present หน้าห้องนะคะ กลุ่มแรกได้แก่กลุ่มที่ 5 ค่ะ มากลุ่มที่ 5 ออกมา present
สถานการณ์ที่1เด็กหญิงมะลิแต่งตัวโดยสวมเสื้อกางเกงขาสั้นไปเที่ยว และยืนรอรถโดยสารประจำทางคนเดียวในที่เปลี่ยวและตอนกลางคืน สถานการณ์ที่2เด็กหญิงวรรณาแต่งตัวมิดชิด ไปเที่ยวในสวนสาธารณะกับเพื่อนหลายคนในเวลากลางวันสถานการณ์ใดนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ ผมตอบสถานการณ์ที่1นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อ ให้ตนเองปลอดภัยจากการ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ผลต่อการแต่งกายให้มิดชิดและไม่อยู่ ในสถานที่เปลี่ยวและมืด
อันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องการถูกละเมิดโดยเฉพาะยิ่งในเด็กในวัยนี้นะคะในเรื่อง สถานการณ์ที่ให้วิเคราะห์ก็น่าสนใจแต่ว่าเด็กในภาวะอย่างนี้สิ่งที่เขาอาจจะเรียนรู้อาจจะไม่ได้เรียนรู้ที่จะพูดถึงวิจารณ์คนอื่นนะแต่ต้องนึกว่าถ้ามันเกิดกับเราเนี่ย จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะจำเป็นต้องทำให้เขาเข้าใจหรือออกแบบให้เข้าใจว่าถ้ามีคนมาทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเราอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้นะต้องบอกผู้ใหญ่ต้องอะไรอย่างนี้คิดว่าเรื่องเหล่านี้ จะสำคัญแล้วก็อยากให้เพิ่มเติมนะคะแต่คิดว่าคุณครูก็ทำได้ดีค่ะพยายามจะสร้างการมีส่วนร่วมเอาสถานการณ์มาให้เด็กวิเคราะห์อย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าทำยังไงจะปรับสถานการณ์ให้เป็นเรื่องถ้าตัวเด็กเองต้องเผชิญสถานการณ์อย่างนั้นมีคนมาทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเขาเนี่ยเขาควรจะทำอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะ
ผลดีก็คือ ทำให้เด็กได้เรียนรู้และรู้จักวิธีป้องกันตนเองไม่ให้เกิดภัยอันตรายในเรื่องของเพศ ถึงตัวเรา ให้เด็กได้เรียนรู้ ถ้าเด็กได้เรียนรู้เด็กจะเกิดความระมัดระวังยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้
เราจะกลับมาติดตามการสอนเพศศึกษาในระดับประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้นกันต่อในรายการชุดเพศศึกษา 360 องศา ตอนเรื่องเพศ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ตอนต่อไป